สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 352 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มา 2 ตัว มี 3 กับ 9 นะครับที่มางวดที่ออก 30987 ทางเดินเลข 2 งวดหลังสุดของอาจารย์มีเข้ามีหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ตัวเลขชนเด่นของอาจารย์งวดใหม่นี้ได้ทั้งหมด 5 ตัว ก็จะมี 0 1 5 6 8 ทุกท่าน ได้ 0 1 5 6 8 แนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย ต่อมาครับอัปเดตแนวทางชุดสรุปด้านบนด้านล่างของ อ.พี สักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานที่ผมลงไปให้นั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นใบปลอมทุกท่านเป็นใบปลอมนะครับ แก้ไขให้ใหม่ใบแท้ใบจริง อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ชุดที่อาจารย์สรุปด้านบนนะครับ ก็จะมี 16 17 67 แล้วก็ 77 ส่วนด้านล่างนะครับที่อาจารย์สรุปได้ ก็จะมี 12 15 16 แล้วก็ 17 ครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางสรุปบนล่างของ อ.พี ใบแท้แน่นอนนะครับ 16 เดือน 6 ปี 2568 มาต่อกันที่แนวทางของแอดพิมมี่นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณสน.ด้านบนนะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัว งวดใหม่นี้แอดพิมมี่คำนวณได้ 92640 นะครับ 92640 วันที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ 16 เดือน 6 แนวทางของอาจารย์งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 5 แล้วก็ไม่มี 2 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบ 2 ตัวด้านบนนะครับ สูตรคำนวณของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของแอดดังเม็ดทรายก็มาครบอยู่ทุกท่าน 2 ตัวของอาจารย์ทำได้ 25 ก็มาตัวกลับนะครับหวยออก 352 งวดก่อนหน้านั้นก็มี 09 นะครับทุกท่าน มี 90 นะครับ มี 90 งวดที่ออก 309 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 0 1 แล้วก็ชุด 2 ตัวที่อาจารย์มัดมาให้ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางสูตรครบล่างของแอสตางนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอสตางผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มี0กับมี2สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 5 6 0 1 2 ทุกท่าน 4 5 6 0 1 2 แนวทางครบล่างของแอสตาง ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทาง2ตัวด้านล่างชุดเต็มของแอดกลมเกตนุชทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางหลุดไปนะครับไม่มี20ไม่มี02งวดก่อนหน้านั้นมี87เข้าตรงๆนะครับ งวดที่ออก30987สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์2งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุด ตามนี้ครับสูตรคำนวณ2ตัวด้านล่างของแอดกลมเกตนุชมาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดคมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดคมหลุดไปนะครับไม่มี20ไม่มี02ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น03ส่วนชุดที่ผมวงกลมให้นั้นมี25หลุดไปด้านบนทุกท่านสำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ทำได้ตามที่เห็น จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์เน้นไฮไลท์สีมาให้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี 85 89 95 97 05 06 แล้วก็ 29 ส่วนใบนี้จะเป็นชุดที่แอดคมชอบนะครับ2ชุดทุกท่าน ก็คือ85กับ95นะครับ85กับ95เป็นข้อมูลด้านล่างถ้าชอบผมว่าก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาแอดระเด่นคำนวณได้4กับ5ก็จะมีเลข5นะครับเข้าหลัก10หวยออก352ใครรอสูตรนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับ ก็คือใบด้านบนตรงกลาง แอดระเด่นคำนวณได้3กับ4นะครับ3กับ4ทางเดินเลขของอาจารย์4งวดหลังสุด หลุดไป1เข้า3จัดไปทุกท่านแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น วันที่ก็อยู่ด้านบนครับ16เดือน6ปี2568มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่าน อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางชุดเดียวนั่นก็คือ64นะครับ64ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอด Thep นะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงทุกท่านผมได้มาจริงเข้าจริงนะครับ ชุดเดียวของอาจารย์คำนวณได้752แล้วก็2ตัวของอาจารย์ได้25นะครับก็มาเป็นตัวกลับแต่ว่าผมลงให้ไม่ทันนะครับงวดก่อน ส่วนอาจารย์งวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้278กับ782ทุกท่าน278กับ782 2ตัวก็จะมี27 78แล้วก็82แนวทางของแอด Thep นะครับ16มิถุนา68มาต่อกันที่ข้อมูลชุด2ตัวด้านบนนะครับของ SSB งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้52ตรงๆนะครับ หวยออก35220สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ชุด2ตัวที่คำนวณได้ ก็จะมี07 37 38 45 47 48แล้วก็มีชุดกันด้วยนะครับ ชุดกันของอาจารย์ได้05 32แล้วก็58ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพงใจดีนะครับ ตัวเด่น2ตัวด้านบนของอาจารย์คำนวณได้5กับ6นะครับ5กับ6แล้วก็2ตัวชุดที่ติด5ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนั้นก็จะมี53 54 57 58 59ชุดที่ติด6ก็จะมี63 64 67 68 69ชุดเดียวที่ชอบก็คือ56นะครับ 3 ตัวอยู่ด้านล่างทุกท่าน 356 456 756 856 แล้วก็ 956 แนวทางของแอดพงใจดีนะครับ มาต่อกันที่แนวทางภาพปริศนาปกแดงครับ งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์มี 02 เลขกำลังวันมี 2 กับ 0 แล้วด้านล่างตรงนี้ก็มี 02 เด่นฝั่งทางซ้ายมีเลข 0 นะครับ สองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ จัดไปครับตามที่เห็นเลยทุกท่าน แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ สำหรับเลขเด่นกำลังวันของอาจารย์ได้ 463 นะครับ 463 ขยับลงมาด้านล่างก็จะมีแนวทางอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นฝั่งทางซ้ายได้เลข 6 ตัวเดียวโดดๆได้เลข 4 แล้วก็เด่นฝั่งทางขวามือได้เลข 0 แนวทางภาพปริศนาปกแดงนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพลใบนี้เป็นสูตรคำนวณไม่น่าวางหลัก 10 บนนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดชนะพลคำนวณได้ 6 กับ 1 ก็ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 5 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย 16 มิถุนา แอดชนะพลคำนวณได้ 1 กับ 7 นะครับ 1 กับ 7 แนวทางไม่น่าวางหลัก 10 บน ต่อมาจะเป็นแนวทางดับของแอดปุ้ยนะครับ ดับหลักร้อยได้ 8 นะครับ ดับหลัก 10 บนได้ 0 แล้วก็ดับหลักหน่วยบนได้ 9 ครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดคนวันอังคารนะครับ ดับแต้มสนบน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แต้ม 3 นะครับ ต่อมาก็ดับแต้มล่าง คนวันอังคารคำนวณได้แต้ม 1 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ